เหลือรับประทาน ที่จะเล่าต่อจากนี้ตั้งใจว่าจะไม่เกริ่นเยินเยอะเพ้อเหมือนเป็นบ้าอยู่คนเดียว ก็อดไม่ได้อีกนั่นแหละ มันคงทำท่าจะเป็นสันดานซะแล้วละมั้ง จะเปิดฉากพุ่งเข้าหาจุด ให้ตัวละครเดินเรื่องพวพะก็กลัวคนฟังเนี่ยจะไม่รู้เรื่อง จำเป็นต้องจูงมือพาไปหาที่นั่งบังคับขายสูจิบัตรให้อ่านซะก่อน แล้วจึงค่อยเปิดฉาก เริ่มเรื่องแทบทุกที สำหรับตอนนี้ก็เนื่องด้วยมีเพื่อนรักคนหนึ่งของผม มันมาพูดกับผมว่ามึงก็ดีแต่เอ่อเขียนแต่เล่าว่าด่าคนอื่นเขาว่าผู้โดยสารไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวมีคนบั่นไส้ ก็จะตามมาเตะให้หรอก ผมรู้ว่ามันวิจารณ์เล่นๆแต่ก็อดเอามาคิดไม่ได้ไม่ว่าเราจะตั้งใจดีทำดีแค่ไหนก็ตาม แต่หากผลการกระทำของเรามันไปกระทบกระเทือนผลประโยชน์ของใครเข้าเนี่ยก็ย่อมจะไม่ชอบเราแน่ๆ เพราะบรรดาผู้ที่กำลังครอบครองผลประโยชน์อยู่ ก็จะกลัวการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะชอบด้วยเหตุผลและคุณธรรมสักแค่ไหนก็ตาม เพราะหากเกิดการเปลี่ยนแปลงอำนาจวาสนาของเขาจะถูกตัดทอนหรือด้อยลงไปความไม่ถูกต้องหรือความชั่วช้าที่เขาปกปิดอยู่ มันก็จะโผล่ผุดขึ้นมา และผลประโยชน์นานาที่เขาเสวยอยู่นั้นมันก็จะหมดไป อย่าได้คิดนะครับว่าคนจำพวกนี้จะรู้สึกบาปอายกับความเลวทรามของเขา เขาจะรู้สึกเสียใจก็แต่กับทรัพย์สินเงินทอง หรืออำนาจวาสนาที่เขาเคยได้อยู่เท่านั้น เขายังจะทำบุญเลี้ยงพระอยู่ แล้วก็จะก่นด่าไอ้พวกที่บังอาจ มาขัดขวางทางรุ่งโรจน์ของเขา ว่ามันเสือกมันไม่รู้จักที่ตาย ส่วนพวกที่กอดหม้อข้าวตัวเองก็ก้มหน้าก้มตาปิดปากและเดินตามหลังพวกหัวกิ้งก่านี้ ก็เหมือนกับฝูงแกะที่เดินตามตัวนำตลอดเวลา ยังไม่กล้าแตกกลุ่ม เพราะหากตัวนำพาไปยังญาติเขียวชอุ่มก็จะเฮโลเข้าไปกินด้วยแต่หากตัวนำพาไปเดินตกเหวก็จะพากันเดินตกเหวตายตามกันหมด เหตุที่ต้องตายก็เพราะไม่กล้าแตกกลุ่มมองหาทางอื่นเพราะกลัวอดตาย การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้คือพัฒนาการของสังคมมันได้เกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็จะเกิดขึ้นอีกต่อไปไม่มีใครสามารถหยุดหรือฝืนมันได้แต่ก็ยังมีมนุษย์อีกมากมายที่ยังโง่เขลาพอที่จะใช้สมองแกะเดินลงเหวแทบตลอดเวลา อย่างนี้เรียกว่า ผม ด่าใครได้หรือเปล่า ก็เหมือนกับเรื่องเล่าชุดนี้ หากผมบอกว่าเป็นสายการบินกะเหรี่ยง ผมก็อาจจะไปเถียงหน้าด้านๆกับคนอื่นเขาได้ว่าไม่ใช่การบินไทย แล้วหลังจากแอร์สยามเจ๊งไปแล้วก็ยังเหลือสายการบินผีที่ไหนอีกเล่า ประเทศสารขันนั่นก็เถอะ หมาที่อ่านหนังสือออกมันก็ต้องรู้ว่าเป็นประเทศไทย แต่คนเขียนหลายร้อยคนที่อุปมาอุปไมยเปรียบเปรยก็เนื่องจากผู้ปกครองที่มีอำนาจวาสนาเขาไม่ชอบให้พูดความจริงเขาบังคับให้มีการหลอกลวงและเขากลัวการเปลี่ยนแปลง ย้อนกลับไปยังผู้โดยสารของผม ผมก็ยังยึดหลักการบริการคืองานของผมอยู่ หน้าที่ของผมคือทำให้ผู้โดยสารในความรับผิดชอบของผมมีความสุขที่สุดตลอดเวลาที่อยู่ในความดูแล หากผู้โดยสารน้อยๆเวลาผมมีเหลือเฟืออะไรที่ไม่เหลือมากกว่าแรงผมบ้าพอที่จะทำได้ทั้งนั้นล่ะครับ อย่างเช่นเพื่อนผมอีกคนบังเอิญขึ้นเครื่องไปกับผมมันคิดจะแกล้งผมโดยการกดปุ่มเรียกพนักงานแล้วบอกจะเข้าส้วมแต่มือเจ็บไม่สามารถจะเช็ดก้นตัวเองได้ขอให้ผมช่วยเช็ดให้หน่อยได้ไหม ผมลากตัวมันเข้าส้วมทันทีบอกว่าการขี้เป็นธรรมชาติขี้ก็เป็นธรรมชาติ หากมึงมือเจ็บจริงๆแล้วมึงก็เป็นเพื่อนกูด้วยกูไม่มีเหตุผลที่น่าดัดจริตใดๆที่จะรังเกียจกูยินดีเช็ดก้นให้มึงแต่ถ้าจะให้เลียด้วยกูจะเอากระดาษที่เช็ดแล้วนี่แหละ ยัดปากมึงฐานดูถูกเกินกว่าจะทนได้ ก็เลยบังเกิดความตั้งใจอย่างแรงกล้ากับตัวผม ในอันที่จะเล่าเรื่องจริงอย่างโต้งๆสักที เล่าเรื่องอย่างธรรมดานี่แหละ โดยไม่มีอคติ หรือโมหจริตใดๆทั้งสิ้น เราให้คุณผู้ฟังตัดสินกันเองว่ามันแรงไปหรือกวนตีนใครเขาอีกหรือเปล่า ผู้โดยสารที่จะเป็นตัวเอกในตอนนี้คือผู้โดยสารแขก ที่ผมเคยเล่ามาก่อนแล้วว่าอย่าโกรธกันนะถ้าจะว่ากันหน่อย มันไม่ใช่เรื่องดีเรื่องเลวหรอก แต่มันเป็นลักษณะของชาติพันธุ์ที่ทางคนไทยก็มีลักษณะส่วนตัวเหมือนกันแล้วก็เป็นเฉพาะผู้ที่มาสร้างเวรสร้างกรรมกับพวกผมบนเครื่องเท่านั้น เปิดฉากขึ้นเครื่องส่วนมากพี่แขกก็จะอุ้มลูกจูงหลานและหอบของเหมือนย้ายบ้าน ถ้าเจอแขกคนไหนถือกระเป๋ามาใบเดียวผมแทบจะเข้าไปกราบเลย ต่อมาคือยังยัดข้าวของกระหนไม่เข้าที่ก็จะรี่เข้ามาขอน้ำในครัว ถ้ามีเวลาผมก็จะรีบเตรียมน้ำเย็น รินเรียงใส่ถาดไว้เลย ถาดละสิบสองหรือว่าสิบห้าแก้วซึ่งประหยัดเวลาและได้ผลทุกทีคือหมดเกลี้ยง ยังไม่หายเหนื่อยตัวแม่ก็จะเข้ามาขอนมให้ลูกกินเรายินดีแต่แทบทุกครั้งคุณแม่แทบจะขอหมดตู้จนไม่เหลือเสิร์ฟผู้โดยสารคนอื่นเลย เสร็จจากนม แม่หนูพ่อหนูตัวเล็กๆก็จะวิ่งเจียวจ้าวมาขอของเล่น หน้าตาก็น่ารักเท่านั้น แต่ขอแล้วขออีก ขอจนเด็กชาติอื่นไม่มีที่จะขอนั่นแหละ เขาคงยากจนมากจนไม่มีเวลา เรียนเรื่องมารยาทหรือความเกรงใจ เวลาบริการอาหารก็กินกันเลอะเทอะจนที่นั่ง เละเทะ แทบต้องรื้อออกมาทำความสะอาดกันใหม่หมด แต่พวกนี้เขาไม่รู้เรื่องไร้การศึกษาจริงๆ เรายินดีให้อภัยและช่วยเท่าที่ช่วยได้ ลองมาดูแขกผู้ดีที่มีการศึกษาดูบ้าง พอขึ้นเครื่องก่อนอื่นต้องมองหาที่นั่งที่ว่างทางอื่นที่พอจะวางของหรือเอนนอนได้ ไอ้ที่นั่งของตัวมันจะไม่ถูกใจจริงๆ พอนั่งปุ๊บก็จะกดปุ่มเรียกปั๊บ พอเราเดินไปหาก็จะบอกว่าไม่มีอะไร ลองกดปุ่มเรียกเท่านั้นเองว่าใช้ได้หรือเปล่า แล้วทีนี้ตลอดทางก็จะกดปุ่มเรียกตลอดเวลา ทั้งๆที่นั่งอยู่ตอนนอก เดินมาขอเองก็ได้ คนนั่งในซะอีกที่ควรเรียกเขากลับเกรงใจไม่ค่อยกล้าเรียก ต้องรอเราเดินผ่านจึงจะเรียกใช้ flight บ้าเลือด flight หนึ่งซึ่งหมดเวรหมดกรรมกันไปแล้วก็คือ flight ไปเดลี ซึ่งออกเย็นไปถึงดึกแล้วรอรับผู้โดยสารกลับกรุงเทพถึงตอนเช้ามืดพอดี ผู้โดยสารเต็มตลอดเพราะบริการของเรายอดอาหารเยี่ยมแต่ลูกเรือเป็นโรคประสาทผวากันอยู่นาน ไม่ต้องมาฟังพวกผมซึ่งทำงานแหลกลานกันหรอก ฟัง purser สักสองคนก็พอ พอผมเจอไอ้ flight นี้ทีไรนะผมไม่แดกทุกทีเลยกลับมาบ้านแล้วมันก็เหมือนกับเอ่อ Indian fever อาทิตย์กว่าจะหาย คนนี้ถือว่าใจเย็นแล้วยังส่ายหน้า เรามาฟังอีกคนพี่ธรรมะธรรมโมดีกว่า ก่อนไป flight นี้ ผมสวดมนต์ทำใจไว้ทุกที ยิ่งตอนหนังเรื่องคานธีมาฉายผมยิ่งพยายามแผ่เมตตาให้มากขึ้น แต่คุณเอ๋ยแค่ครึ่งทางเท่านั้นเองตะบะแตกทุกที มันสนุกยังไงขอให้ผมลองอธิบายสักนิด flight นี้ มันตกที่นั่งเป็น connection ของขบวนการขนวิดีโอจากญี่ปุ่นฮ่องกงเข้าอินเดียพอดี ช่วงนั้นรัฐบาลเขาอนุญาตให้ขนเข้าได้ก็เลยมีการว่าจ้างกันมาเป็นกลุ่มอย่างน้อยคนละชุดส่วนเกินรับผิดชอบตัวเองพวกนี้พอขึ้นเครื่องก็เฮเต็มที่ถือว่าจะเข้าบ้านแล้ว เครื่องยังไม่ทันออกก็กดไฟเรียก กันหมดทุกคนจนต้องตัดสวิตช์ใหญ่ทิ้ง มันพราวไปหมดทั้งเครื่อง และพอเครื่องขึ้นยังไม่ทันตั้งระดับ กันไปจะเข็นรถเครื่องดื่มออกไป ท่านเชื่อไหม เขาจะยกมือชูจดหมายถึงผู้อำนวยการที่สอดไว้ให้ในกระเป๋าหน้าที่ดั้งกันสลอน มันทุเรศจนขำนั่นแปลว่าเขาได้รับการสั่งสอนกันมาว่าพวกเรากลัวจดหมายรายงานถึงบริษัทจะเอาอะไรต้องชูจดหมายขู่ไว้ก่อน พอรถเครื่องดื่มออกไปก็เละทันที เขาจะกินอะไรก็ได้ที่มันเมา จะผสมบ้าบออะไรก็ได้ขอให้มากๆเข้าไว้ บางคนขอทุกอย่างมีอยู่ห้าหกแก้วเต็มโต๊ะตัวเอง ผมมองดูแล้วนึกเวทนาบริษัท นี่กระมัง คือสิ่งที่บริษัทต้องการ ขอให้ขายตั๋วได้มากๆเข้าไว้ก่อน ผู้โดยสารที่สายการบินอื่นใดไม่ต้องการของเรารับได้สบายมาก พอออกอาหารก็เละอีก ทั้งที่เรามีอาหารให้เลือกและจัดอาหารมังสวิรัติเผื่อไว้ให้ ก็ยังมีคนไม่พอใจ จะขอกินอย่างที่เราไม่มีให้ได้ แม้จะให้ purser มาพูดเขาก็ไม่เชื่อ ยิ่งอดใจเข้าไปทำดีก็ยิ่งโดนด่า แอร์ใหม่คนหนึ่งยอมเสียเวลาไปบริการผู้โดยสารคนนี้เพียงคนเดียว ผลที่ได้รับตอนจบ จะขอเก็บถาดอาหาร พี่แกโยนถาดลงกับพื้นแล้วก็บอกให้เก็บ เธอเป็นเด็กใหม่จึงก้มลง เก็บไปน้ำตาเล็ดไป ผมกำลังรบติดพันอยู่ในครัวไม่ทันเห็น แต่พอรู้เรื่อง ผมก็ต้องออกไปสั่งสอนผู้โดยสารคนนั้นบอกว่าหากอยู่ทำอย่างนี้อีกไอเอาเรื่องอยู่แน่ถึงได้หายซ่าลง การรบติดพันของผมก็สนุกบรรลัย เหล้าเบียร์บริการฟรีหมดไปแล้วหนึ่งคันเหลืออีกหนึ่งคันผมรีบจัดรวมให้เป็นระเบียบยังไม่ทันเสร็จพรรคพวกก็แห่มาเป็นสิบสิบคนเบียดกันจนเต็มครัวไล่ยังไงก็ไม่ไป มือสอดออกมายั้วเยี้ยยิ่งกว่าปลาหมึกตีมือนี้มือนั้นก็ล้วงเข้าไปในลิ้นชัก มันหยิบกันดื้อๆเป็นขวดๆผมตามไปกระชากมือไอ้คนแกล้งเมาที่คว้าเหล้าไปทั้งขวดกลับมาปรากฏว่าหายไปอีกสองขวดจับมือใครดมก็ไม่ได้เพราะยังมาด่าหน้าขออีกสิบกว่าคนจนเหลืออดตะโกนไล่แล้วเก็บรถดื้อๆถึงได้ค่อยสงบลง ผมบอกว่าหากยังไม่เข้าคิวกันผมจะไม่เสิร์ฟใครเลย ทีนี้ก็เลยพอสงบ เข้าคิวกันได้แต่คิวมันไม่รู้จักจบสิ้นสักทีจนเหล้าหมดไปเป็นขวด แถวหลังๆนี่ขอเพียวๆน้ำแข็งโซดาไม่เอาทั้งนั้นหนักๆเข้าผมจะสงสัยเพราะจำหน้าได้ให้แอร์เฝ้ารถไว้เดินตามออกไปดูไอ้กลุ่มขอเหล้าเพียวๆกำลังกรอกเหล้าลงขวดเปล่าพอดี สงสัยมันจะได้ไปหลายละ ผมโกรธจัด กระชากขวดนั้นคืนมาและบังคับให้กินให้เห็นไม่งั้นไม่เสิร์ฟ พอเมาก็เอะอะโวยวายอาละวาด จนผู้โดยสารอื่นไม่เป็นอันหลับอันนอน ผมต้องระงับใจไม่ให้ชกผู้โดยสารเร็วๆอย่างนี้ตั้งหลายหน แต่ก็มีหนหนึ่งต้องล็อกคอจับกดลงกับที่นั่งจนได้ เพราะเครื่องกำลังจะแตะพื้นอยู่แล้วหนนี้เองที่ Area Manager มาสังเกตและเห็นทุกอย่าง เขาเข้ามาบอกว่าผมใจเย็นมาก และเขาจะส่งเทเล็กซ์เข้ากรุงเทพ พรุ่งนี้ขอให้ระงับการบริการเครื่องดื่มยังไม่จำกัด จากนั้นเหตุการณ์ก็ค่อยๆสงบลง แล้วไฟล์นี้ก็เลิกไปท่ามกลางเสียงโมทนาสาธุของผู้ประสบกรรมทั้งหลาย ก่อนจะเลิกผมยังต้องบินอีกหนก็เจอเมาบ้าสารพัดศาสตร์ตามปกติ เหนื่อยจนแทบพูดไม่ออก แต่ก็ยังมีแขกพวกหัวใจดีมาชวนคุยเป็นเพื่อน เขาคอยดุว่าและแสดงความไม่พอใจกับพวกไร้มารยาททั้งหลาย เขาบอกว่าจำต้องเดินทางไปมาระหว่างอินเดียกับเมืองไทยบ่อยๆ เพราะมีธุรกิจบางอย่างอยู่ ผมก็เลยต้องพยายามอดกลั้นให้มากขึ้น เพราะอย่างน้อยเขาก็เป็นแขกเหมือนกัน จนใกล้เครื่องลง ก็ยังมีขี้เมามาถุยน้ำลายรถครัว พี่แขกนั่นก็เลยผลักอกไปจนกระเด็นแซดแซดและสะบัดยังฉุนเฉียว ไอ้เช็ดแม่แขกเป็นอะไรพวกเนี้ยเลวชิบหายเลย กินแล้วเมาเหมือนหมา พูดยังไงยังไงก็ไม่รู้เรื่อง ผมตกใจจนอ้าปากค้าง แขกด่าแขกได้ยังไง เรายังไม่กล้าด่าเลย เลยถามไปว่าอันนี้คุณไปด่าชาติเดียวกันได้ยังไง ใครบอกคุณว่าผมเป็นแขกอะไม่มีวันละ ผมเป็นคนไทย เกิดในเมืองไทย ไทยแท้ๆนะครับ ก็พูดแบบความรู้สึกเต็มๆ เสียงจริงๆ ไม่เสแสร้งเลย ลงมา flight ยาวบ้าง ก็คือ flight ไปทางยุโรป ที่ต้องแวะลงเมืองแขก ไม่ว่าอินเดีย ปากีสถาน หรืออาหรับ ตามก็ติดสอยห้อยตาม เป็นแฟนประจำขึ้นมาทางนั้น เต็มซะเป็นส่วนมาก จนสงสัยว่าสายการบินอื่นเขาไม่ยอมรับกันหรือยังไง รายนี้เป็นผู้ใหญ่มากแล้ว อายุประมาณสี่สิบ ผมเริ่มหงอก และใส่สูทสามชิ้น ทั้งที่เป็นหน้าร้อน เดินทางคนเดียว และนั่งตรงครัวกลาง ซึ่งผมรับผิดชอบอยู่พอดี เครื่องขึ้นไม่นาน ผู้โดยสารฝรั่งคนหนึ่งก็เข้ามาบอกผมในครัวว่า ให้ช่วยไปขอร้องผู้โดยสารอีกคนให้หยุดสูบบุหรี่ได้ไหม เพราะเป็นบริเวณที่ห้ามสูบ ผมรีบออกไปทันที เพราะผมถือมากเรื่องนี้ไม่งั้นกฎจะไม่เป็นกฎ เด็กหรือผู้หญิงที่แพ้บุหรี่จะเสียสิทธิ์อันพึงได้โผล่ออกไป ก็พี่แขกที่เพิ่งขึ้นมานั่นเองกำลังพ่นควันบุหรี่ปุ๋ย ผมก็ไปขอร้องให้หยุดสูบ แกฉุนทันที เอ๊ะก็อายขอเทศสูบบุหรี่นี่นะ เสียงดัง งั้นรอเดี๋ยวได้ไหมผมจะลองไปหาที่สำหรับสูบบุหรี่ที่ว่างให้ ผมโทรไปข้างหลัง ยังว่างอยู่อีกสองที่ จึงเชิญแกไป ช่วยหิ้วกระเป๋าให้ด้วย พอไปถึงปรากฏว่า เป็นที่ตอนใน แกก็โวยอีก เฮ้อีนี่ไอ้นั่งไม่ได้ มันลุกเข้าออกลำบาก ผมรู้ดีเพราะที่เดิมมันเป็นแถวนอกติดครัว เหยียดขาได้สะดวก ก็เลือกเอาละครับ ว่าท่านจะสูบบุหรี่ หรือจะเอานั่งสบาย แกเอานั่งสบาย พร้อมกับขู่สำทับว่า เหลือนี้ต้องถึงผู้จัดการเนี่ยว่าคุณทำงานกันเฉยมาก ไหนเรียกหัวหน้ามาพูดคุยกับไอหน่อยสิ purser โผล่มาพอดี แล้วก็เป็นไปตามที่ผมเดาไว้ แกขอไปนั่งชั้นหนึ่ง แล้วจะไม่รายงานความผิด purser ยิ้มตอบและบอกว่าไม่ใช่ความผิดของใคร แต่ถ้าคุณอยากรายงานก็เชิญ ที่แน่ๆก็คือ คุณไม่มีสิทธิ์นั่งชั้นหนึ่ง ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งนั้น ก็เลยฮึดฮัดอยู่คนเดียว พอออกอาหารแกก็เริ่มรวน จะเอาโน่นเอานี่ แต่บังเอิญเรามีให้ทุกอย่าง บอกเป็นมุสลิม เราก็มีไก่ให้ บอกไม่ชอบไก่ เราก็มีกุ้งให้ ก็เลยต้องยอมหยุด จะดื่มอะไร เราก็มีให้เต็มที่ ก็เลยไม่รู้จะโวยเรื่องอะไร งีบไปอีกช่วงหนึ่ง เราก็ฉายหนังจนจบ เราก็บริการอาหารว่างอีกมื้อ เป็นแซนด์วิชกับขนมหวานพร้อมชากาแฟ แซนด์วิชนั้นก็มีเลือกระหว่างเนยแข็ง ไก่งวง และเนื้อไส้กรอกร่มควัน ผมจัดให้แกคนเดียวทั้งสามอย่างเผื่อเลือก และรับรองว่าไม่มีหมู พออธิบายจบวางให้ แกก็ปัดถาดโครมเกือบหล่น ผมเริ่มฉุน รู้สึกว่ามันชักจะมากไปแล้ว มีอย่างอื่นที่ดีกว่านี้อีกไหม เสียงเขียว แสดงอำนาจ มีเลือกตั้งสามอย่างนะครับ กรุณาอย่าเรื่องมาก ผมตอบให้ I'm not going to eat this shit. ใครจะไปกินได้ขี้นี่ลง แกพูดแบบเยียดเต็มที่ จนผู้โดยสารฝรั่งที่นั่งติดกันสำลักเศษแซนด์วิชรวดออกมา ผมยังไม่ทันโต้อะไร ฝรั่งคนสำลักแซนด์วิชก็คว้าคอเสื้อคุณแขกมับเข้าให้ แล้วดันจนหน้าศักดินาเอียงบูบี้ ฉันฟังแกมานานพอแล้ว และฉันไม่มีหน้าที่ต้องทนกับความหยาบคายของแกเหมือนกับพนักงานพวกนี้ ถ้าแกไม่นิ่งเงียบและกินไอ้ขี้นี่ให้หมด รับรองว่าฉันยอมติดคุกเพราะหักคอแกแน่ๆ คุณเดาถูกพันเปอร์เซ็นต์ พี่แขกนั่งตัวงอ ก้มหน้าก้มตากินแซนด์วิช ที่ผมตักให้จนหมดเกลี้ยง และไม่กล้าอวดศักดาไปจนตลอดทาง หากฝรั่งทำตัวอย่างแขก แล้วมีแขกทำตัวอย่างฝรั่ง ผมก็คงสะใจคลือๆกัน นั่นแสดงว่าผมไม่ได้รังเกียจแขกเลยนะเนี่ย กลับมาสู่เหตุการณ์ปัจจุบัน เรามาบินทางเอเชียสั้นๆบ้าง เวลานี้ชั้นธุรกิจของเรากำลังเฟื่องจัด จะต้องขยาย ถอยมาอีกสามแถว ขายดีจนสายการบินชาติอื่นต้องอิจฉาไปตามๆกัน คุณเพียงแต่ซื้อตั๋วชั้นธรรมดาเต็มราคา คุณก็จะได้รับบริการอันวิเศษสุด ทำให้ผู้โดยสารชั้นประหยัดอดคิดไม่ได้ว่า เขาจะได้รับการบริการเหมือนกับอยู่โรงพยาบาลแผนกอนาถาอย่าน้อยอกน้อยใจไปเลยครับ ถ้าท่านยากจนแต่ยังอยากเที่ยว และซื้อตั๋วมาได้แค่ชั้นประหยัด คนสจวตอย่างผมเนี่ยยังจะดันทุรังอยู่บริการท่านจนตายกั้นไปข้าง พอเครื่องออกจากกรุงเทพ ข้างหลังเต็มเอียด ข้างหน้ายังเหลือว่างอยู่ สี่ห้า ที่ ผมจัดเตรียมของในครัวหลังเสร็จ ก็ออกไปจากหูฟังก่อนเครื่องขึ้น เส้นทางนี้เรามุ่งสู่โอซาก้าโดยจะแวะที่มะนิลา แจกไปถึงแถวหน้าก็พบปะกับผู้โดยสารแขกที่เหมือนกับรายซันวิสมากคนหนึ่ง ต่างกันตรงที่พี่แกหัวล้านเกือบเหน่งและจมูกงุ้มเกือบหล่อ กำลังยิ้มยื่นซองหูฟังให้แกก็ยกนิ้วบอกผมทันทีว่า อาหารมังสวิรัติของแกพร้อมหรือยังแกสั่งไว้ ผมขอดูตั๋วอาหารพิเศษแกก็บอกไม่มี แต่ได้บอกให้แผนกตั๋วลงคอมพิวเตอร์สั่งแล้ว ผมก็เลยไม่กล้ารับปากบอกว่าจะต้องไปเช็คในครัวหน้าอีกที แกบอกต้องมีให้ได้ ไม่งั้นแกขอเปลี่ยนเครื่อง เพราะแกเคร่งมากกินอย่างอื่นไม่ได้เลย ผมก็เลยต้องรีบไปเช็คครัวหน้า มีอยู่สองที่ครับมีชื่อคนสั่งด้วยแต่ไม่ใช่ชื่อแก ผมกะว่าจะจัดพิเศษให้จากของชั้นธุรกิจเพราะพอจะทำได้สำหรับที่เดียว พอเครื่องขึ้น เราก็รีบทำงานแข่งกับเวลาช่วยกันวางถาดอาหารและบริการเครื่องดื่ม ผมขอให้ผู้โดยสารพิเศษรอก่อนเรารีบแจกทางอื่นมีเจ้าของมังสวิรัติตัวจริงโชว์ตัวมาหนึ่ง ต้องรีบให้จนหมดจบไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของอีกที่ ผมจึงโล่งใจไม่ต้องเสียเวลาไปรอจัดจากข้างหน้า จัดรถอาหารเข้าที่เตรียมเติมน้ำรถเครื่องดื่ม และคว้าถาดอาหารผักออกไป ยังเดินไม่ถึงที่แอร์ข้างหน้าก็รีบเดินสวนมากระซิบถามผม
พี่แรง ผู้โดยสารแขกที่คุยกับพี่ตอนเครื่องจะขึ้นน่ะ เขานั่งชั้นไหนกันแน่
ผมรีบมองไปยังที่นั่ง ว่างเปล่า แอร์คงจะเห็นหน้าผมงง
เขาไปนั่งข้างหน้าแน่ หนูไม่รู้เลยเสิร์ฟอาหารเขา ตอนเนี้ยผู้โดยสารของหนูกำลังขาดอาหารอยู่หนึ่งที่
อืม ผมเดาเหตุการณ์ได้ตลอด รีบถือถาดเดินพรวดไปข้างหน้า ยอดเยี่ยมเหลือรับประทานจริงๆ พี่เหน่งนั่งตีคู่กับผู้โดยสารญี่ปุ่นอีกคน ท่าทางโออายิ่งกว่าผู้โดยสารชั้นหนึ่ง กำลังคุยออกรถชูไม้ชูมือขโมงโฉงเฉง ผมเข้าไปยืนข้างๆ แล้วเอามือที่ว่างสะกิดไหล่แกแกหยุดคุย หันขึ้นมามองหน้า ผมยิ้มแล้วชี้ให้ดูถาดที่ถือมา นี่ไงครับ อาหารผักของคุณกำลังร้อนๆพร้อมที่จะบริโภคได้พอดี แล้วไอ้จานที่คุณกำลังกินอยู่มันเป็นเนื้อนี่ครับไงถึงได้กินล่ะ ไม่เป็นไร ฉันเกิดเปลี่ยนใจคุณเอาถาดนั้นไว้ใครก็ได้ตามใจ พูดเสร็จก็หันกลับไปคุยต่อ ผมชักขำฝืดๆก็เลยสะกิดอีกทีค่อนข้างแรง ถึงไม่กินคุณก็ต้องกลับไปนั่งที่นั่งคุณ เพราะมันคนละชั้นคนละราคานี่มันชั้นธุรกิจ เออโอ้ <laughs> พี่เหน่งยังหน้าตาเฉย จับมือลาผู้โดยสารญี่ปุ่นที่เริ่มงง แล้วลุกจะเดินกลับ ยังไม่จบครับ ผมไม่ยอมให้จบ บอกแกเสียงดังว่า คุณจะต้องไปขอโทษแอร์ที่เขาทำงานตรงนี้เพราะคุณหลอกเขา และคุณยังกินอาหารของผู้โดยสารตัวจริงเข้าไปแล้วหนึ่งจาน เวลานี้เราไม่มีอาหารจะบริการเขาแล้ว ขอโทษก็ได้อิโธ แล้วก็กลับไปกินอาหารของตัวต่อหน้าตาย พวกข้างหน้าก็เลยต้องมาขออาหารจากข้างหลังที่บังเอิญเหลือไปจัดใหม่สำหรับจานเย็น ยังดีนะที่แกไม่ได้ฟาดอาหารร้อนจนหมดเพราะช่วงนั้นอาหารเขาจัดมาพอดิบพอดีจริงๆไม่มีเผื่อเหลือเลย เกิดผู้โดยสารตัวจริงเขาโวย เราก็ต้องยิ้มรับคำด่าลูกเดียว ขอจบด้วยอีกรายที่ไปทางสิงคโปร์ รายนี้มากันเป็นกลุ่มทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ คงจะเที่ยวกรุงเทพมาสุดเหวี่ยง พอขึ้นเครื่องก็ขอเหล้าอุตลุด ข้าวปลาอาหารไม่สนเอาไปให้พ้น ชั่วโมงบินไม่ถึงสองชั่วโมงดี purser เขาจึงไม่อยากไปยุ่งมากเพราะเดี๋ยวก็ลงแล้ว แต่พี่แขกก็ยังกวนประสาทอยู่ได้ตลอดเวลาทั้งเมาจริงเมาดิบจับมือแอร์และร้องเพลงขว้างหมอนใส่กันข้ามไปข้ามมา แค่เดียวเดียวก็มีคนหนึ่งเข้าไปอ้วกในส้วม เดินส่ายกลับมาหน้าตายุยี่เริ่มโวยวายครองสติไม่อยู่ purser เห็นท่าไม่ไหวเลยเข้าไปประคอง เพราะสจวตกับแอร์ยังเก็บถาดวุ่นวายอยู่ บอกให้นั่งก็ไม่ยอมเพราะไปขวางทางการทำงานต้องจับตัวให้ยืนนิ่งๆซึ่งก็ยังโงนเงินไปมา จนสัญญาณไฟรัดเข็มขัดสว่างขึ้นจึงจำต้องประคองเชิญผลักให้นั่งที่ ถึงตอนนี้พวกเพื่อนๆที่มาด้วยกันทำท่าเหมือนไม่ใช่แขกและเหมือนไม่รู้จักกันเลยต่างนั่งนิ่งไม่สนใจและไม่รับรู้ พอเอาตัวนั่งลงได้ purser ก็รีบไปเช็คของข้างหน้าไฟสัญญาณห้ามสูบบุหรี่เตือนขึ้นแสดงว่าใกล้แตะพื้นเต็มทนแล้วขี้เมาประจำ flight ก็ลุกเดินร้องเพลงอีก purser ชักฉุนรีบจ้ำไปจนถึงตัวจะจับข้อมือแกก็ปัดออก ทำท่าแข็ง purser สั่งทันที คุณต้องนั่งลงเดี๋ยวนี้เครื่องจะลงแล้ว ไม่ต้องมาสั่งฉันฉันรู้ดีว่ากำลังทำอะไรอยู่ แกก็ตอบเสียงกร้าว purser ตัดสินใจตามหน้าที่ หากคุณเป็นอันตรายไป มันเป็นความรับผิดชอบของผม ฉะนั้นผมขอบอกคุณเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าไม่นั่งลงรัดเข็มขัด ผมจะใช้กำลังบังคับ เสื้อเชิ้ตแกรุ่ยร่าย ยืนขาถ่างงนเงียน สีหน้าสลดลง เสียงอ่อย แต่ก็ยังดังฟังชัด One Indian dies, no one regrets.
กบินไปไกลจนลับตาสุดขอบฟ้าเรามาร่วมบินทั่วทิศทางข้ามเมฆเมฆินเที่ยวโผบินโบยบินเบิกบานเราลูกเรือทุกเชื้อชาติชนเราทุกคนพร้อมบริการต่างภาษาศาสนาเผ่าพันธุ์สนุกกับงานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัยวิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกลโลกทั้งใบได้ไปเห็นกันเรื่องราวมีหลายปีผ่านมาเสวนาสนุกสนานขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่านเรื่องราวเราขานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัยวิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกลโลกทั้งใบได้ไปเห็นกันเรื่องราวมีหลายปีผ่านมาเสวนาสนุกสนานขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่านเรื่องราวเราขานบนสายการบินไทย